รุ่น สี่ ประตู สองจุดห้า ตัว จี แอล เอส สีดำตัดแดงมาให้ด้วยดูสปอร์ตอย่างลงตัวมาก เท่แล้วก็ดูดุไปด้วยเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar แบบสปอร์ต นอกจากให้ความสวยงามแล้วเนี่ย มันยังแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆค่ะ แต่งหล่อๆแบบนี้จบๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่แพงเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยแค่ชุดแต่งกับในส่วนของตัวล้อนี่ก็คุ้มสุดๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับหนูป่านมิตซูรุ่งเจริญ เรามาเจอกันที่โชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะป่านจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมมิตซูบิชิไทรทันตัว สี่ ประตูตัวขายดีของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคันนี้นะคะ แต่งพิเศษอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะลูกค้าค่ะ ในส่วนของคันที่โชว์อยู่นะคะป่านจะขอบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะจะเป็นรุ่น สี่ ประตู สองจุดห้า ตัว จี แอล เอส นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วก็ตัวนี้ของเรานะคะ ในส่วนของชุดแต่งเนี่ย อ่า ตามรูปเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ในส่วนของด้านแรกเลยตัวนี้นะคะ จะเป็นครอบนะคะ ครอบกระจังหน้าให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ธรรมดา แต่ว่าเพื่อความเท่นะคะ ของเราก็เลยติดตั้งในส่วนของตัวครอบ อ่า สีดำตัดแดงมาให้ด้วย ดูสปอร์ตอย่างลงตัวมากค่ะ ลูกค้า แล้วก็ด้านต่อไปนะคะ ตัวนี้ของเราจะติดในส่วนของตัวครอบอ่า ครอบคิ้วตัว C ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งปกติมันก็จะเป็นสีโครเมียมดูธรรมดาธรรมดาไปเนาะ เราก็เลยติดตัวนี้ให้มันดูเท่แล้วก็ดูดุไปด้วยเลยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ มีชุดแต่งในส่วนของตัวนี้นะคะ อ่า เป็นของ S-Sporty นะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถดูข้อมูลที่เว็บนี้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ชุดแต่งด้านล่างของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวชุดสเกิร์ตค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ จะเป็นชุดสเกิร์ต อ่า เต็มคันเลยนะคะในส่วนของด้านหน้าของเราก็คือจะเป็นสีดำนะคะ ตัดแดงนะคะ แล้วก็ชุดอ่าสเกิร์ตตัวนี้ก็คืออ่าเป็นตัวสีขาวนะคะ ให้สีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะลูกค้า ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้อ่าของเราจะแต่งล้อให้ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้ด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดยางเลือกได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าลูกค้าชอบแบบแนวสายแคะนะคะ หรือไม่ก็แก้มเตี้ยนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ของเราก็ติดตั้งขอบ สิบแปด ให้ด้วย ซึ่งปกติตัวเดิมเนี่ยจะเป็นล้อแม็กในส่วนของขอบ สิบหก นะคะ ดูใหญ่ขึ้นแล้วก็เต็มซุ้มล้อมากขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านต่อไปด้านข้างของเรานะคะอ่าเจอด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ของเราตัวนี้เราติดครอบกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ สีดำเงานะคะ ลูกค้าด้านต่อไปของเรานะคะ ก็คือจะเป็นตัวครอบ Kevlar ตัวนี้นะคะ ที่ด้านข้างประตูนะคะ ของเราติดให้เพื่อความสวยงามมากกว่าเดิมค่ะลูกค้าแล้วก็ด้านล่างของเรานะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้อ่า ตัวนี้จะเป็นชุดสเกิร์ตค่ะลูกค้าที่คือมาพร้อมกับชุดด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ของเรานะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์สีแดงค่ะลูกค้า เป็นทำสีให้เลยนะคะ สีแดง สีดำและสีขาวตัดกันค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้อ่า สีอ่าของสปอยเลอร์เนี่ยคือเราตัดอ่าทำสีดำให้อยู่แล้ว เพื่อที่ว่าจะได้ตัดกับในส่วนของตัวรถนะคะ ตัวนี้ไม่มีการเจาะแต่อย่างใดเลยค่ะ ลูกค้าก็คือครอบไปเลย แล้วก็ติดในส่วนของตัวอ่า สาม เอ็ม ให้ค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็รับรองไม่หลุดแน่นอนนะคะ ในส่วนของต่อไปนะคะ ด้านข้างของเราตัวนี้อ่าที่ลูกค้าเห็นเท่ๆอยู่เนี้ยตัวนี้จะเป็น roll bar แบบสปอร์ตค่ะลูกค้า ในส่วนของ roll bar ตัวนี้เนี่ยก็คือนอกจากให้ความสวยงามแล้วเนี่ยมันยังแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะหลุดนะคะ เพราะว่าของเราตัวนี้เนี่ย อ่าจะมีในส่วนของตัวเหล็กเนี่ยที่ยึดกับตัวครอบเหล็กต่อกับไอตัวยึดกับกระบะ liner ให้นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้ไปรับรองลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าตัวนี้มันจะหลุดออกมาง่ายๆคือไม่หลุดแน่นอนค่ะ มาชมด้านหลังกันหน่อยค่ะ อ่าปกติท้ายเนี่ยคือว่าสวยอยู่แล้วนะ ในส่วนของตัว Mitsubishi ไทรทันนะคะของเรา แต่ว่าแต่งแบบนี้ยิ่งเท่แล้วก็ยิ่งดุขึ้นไปอีกค่ะลูกค้า เพราะเนื่องจากของเราเนี่ยติดสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง อ่าตัวสเกิร์ตของ S-Sporty นะคะ ตัวนี้เหมือนเดิมก็คือจะเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ทำสีดำนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ตัดกันพร้อมกับตัวในชุดของตัวสีขาวตามสีรถเลยค่ะลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับเจ้าไทรทันนะคะ ตัวแต่งชุด Sporty รุ่นนี้นะคะ รับรองว่าต้องถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากชมรถสวย ๆ แล้วเดี๋ยวป่านพามาฟังแคมเปญดี ๆ ค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวไทรทัน สี่ ประตูนะคะ สองจุดห้า ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้จบๆแบบนี้นะคะ ก็คือของเราเนี่ยโปรดาวอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าไม่แพงเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยแค่ชุดแต่งกับในส่วนของตัวล้อนี่ก็คุ้มสุดๆแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีแคมเปญในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสามารถทัก inbox มายังในเพจของเรานะคะ หรือว่าในช่อง YouTube รถดีมิตซูรุ่งเจริญของเราได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแอดมินนะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาท่านอยู่นะคะ ของเราเนี่ยไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนทักมาปรึกษาได้เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงป่านขออนุญาตลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ